ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง ซี เจ็ด หก วาย อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกแอปเน็ตฟรีนะครับ จากไม่มีใครอัปเดตนะครับ ลง YouTube นะครับ เน็ตฟรีอาจจะแบบ เลือนๆหายไปแล้วนะฮะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยทำกันหรอกครับ แอปเน็ตฟงเน็ตฟรีนะฮะ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะ หันไปเล่นเกมหรือว่าสมัครเน็ตแบบใช้ซิมอื่นกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาแบบ สำหรับคนที่ยังเล่นแอปเน็ตฟรียังเล่นซิม True Move หรือว่า ดี แท็ก เอ เอส หรือว่าใช้โปรเสริมกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกนะครับ แอปนะฮะ ที่ว่ามันเร็วนะฮะแบบโคตรเร็วเลยแหละ หายากนะครับ เวลากลางวันเนี่ยจะเร็วเป็นเมกอย่างนี้นะ แต่ส่วนมากกลางคืนจะเร็วแบบพุ่งทะลุสิบเมกประมาณนี้ แต่อันนี้นะฮะกลางวันอย่างน้อยก็เมกขึ้นนะฮะ สี่ห้าเมกขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะฮะบางวันนะฮะ แต่ส่วนมากนะครับแอปนี้นะฮะจะเร็วตอนเช้านะครับ ตอนกลางคืนยิ่งเร็วนะฮะ ผมไปวัดดูประมาณยี่สิบเมกขึ้นนะฮะ ตอนกลางคืนนะครับ ช่วงตีหนึ่ง ช่วงประมาณหลังสี่ทุ่มห้าทุ่มขึ้นไปนะฮะ เอาง่ายๆผมไม่พูดมากนะท่านผู้ชมจะรอนานนะครับ อืม มันก็แบบ เร็วจริงนะฮะ แอปนี้นะฮะ เดี๋ยว ผมไม่สามารถทำลิงก์ให้ได้นะครับ แต่ส่วนมากนะฮะ ใน Play Store จะหาเจอทุกคนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ให้ผู้ชมนะครับ กดเข้าไป Play Store เลยนะฮะ ช่วงนี้เขาแจกแอปเน็ตฟรีหรือว่าเขาอัปเดตไฟขึ้นมานะครับ มันสามารถเล่นได้นะฮะ แบบใช้ Play Store โหลด แต่ส่วนมากเขาจะทำเป็นไฟล์หรือว่าสร้างเน็ตฟรีขึ้นมาเอง อันนี้ Play Store เขาทำมาให้แล้วฮะ โคตรดีนะฮะ แบบ งบน้อยร้อยลีลาเอื้อซาดงบน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ผมไม่มีงบเลยนะครับ ไม่ได้เติมเน็ตเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีโปรอะไรเลยนะฮะ แต่ผมเล่นโนโปรนะฮะ ให้ผู้ชมนะครับ พิมพ์ไปเลยนะฮะ เน็ตฟรี วี พี เอ็น นะฮะ กดคลิกเข้าไปปุ๊บนะฮะ ให้ผู้ชมเลื่อนหานะฮะ แอป ว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ เออ ให้ผู้ชมเลื่อนมาเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ นี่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  ให้ท่านผู้ชมนะฮะ กดเข้าไปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมติดตั้งนะฮะ แอปนี้นะ แต่ผมติดตั้งเสร็จแล้วไงฮะ ผมแนะนำนะฮะ แอปนี้โคตรเร็วนะฮะ ก็ไม่ถือว่าโคตรหรอกฮะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับระดับปานกลางระดับหนึ่งนั่นเองนะฮะ ท่านผู้ชมกดเข้ามาในแอปเลยนี้ใช่ใช่ไหมล่ะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมโนโปรนะ ให้ให้กดนี่นะฮะ เอส จี วัน นะฮะ to space อะไรนี่แหละ to Apple อะไรนี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมเลือกนะฮะ แล้วพวกที่ว่ามีโปรมีอะไรก็โปรลงโปรไลน์ก็ใช้ตามแอปไปเลยฮะ แต่ผมไม่มีโปรนะฮะ นี่นะ ผมจะใช้อะไรนี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ให้ใช้มันมี มีหลายเซิร์ฟอยู่นะฮะ ท่านผู้ชม เออ ให้ผู้ชมผมจะเอานี่นะฮะแบบเอาเซิร์ฟนี้แล้วกันนะฮะจะไปลองนะครับ วัดให้ดูนะความเร็วแต่ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะฮะ ช่วงกำลังจะค่ำนะฮะตอนเช้าๆช่วงเที่ยงก็เร็วอยู่นะฮะ มันถือว่าเร็วนะมาดูกันนะฮะแอปวัดนะฮะมาดูว่าจะกี่เมกนะฮะ โอ้โหสิบเอ็ดเมกให้ตายเถอะพระเจ้าตอนนี้ยังเร็วขนาดนี้เอาง่ายๆนะฮะ ช่วงดึกๆนี่โคตรเร็วเลยแหละถ้าช่วงวันนี้นะมันเร็วแบบ อย่างนี้นะช่วงดึกๆก็เอาเอาไปเลยปาไปสี่สิบเมกเลยอะ เอาง่ายๆนะฮะความเร็วนะฮะสี่สิบเมกเลยแอปนี้ผมเคยแล้วนะฮะ สิบสามเมกนะฮะแต่ เอาง่ายๆช่วงเที่ยงคืนเร็วอยู่แล้วเออ ก็จะไปวัด YouTube ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะความเร็วของ YouTube นะฮะอืม ไปดูนะฮะคลิปอะไรก็ได้นะครับ ไปดูรถถังนะฮะผมติดมวยมากนะช่วงนี้ ติดมวยมากนะครับช่วงนี้นะฮะไปดูนะฮะความเร็วนะฮะ ผมจะรีนะฮะความเร็วไปเอาทำไมคลิปนี้ดูได้เจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะฮะผมจะเอา พวกอย่างนี้นะฮะให้แบบ ช่องที่ว่ามันแบบกล้องดีๆนะฮะมันจะดูได้เป็นพันเลยนะฮะ พันพีเลยนะฮะ เอาง่ายๆนะความคมชัดนั่นเองนะฮะ นะผมจะเอาไปพันหกเอ้ยพันหกร้อยนะพันหกร้อยที่จริงผมดูได้สองพันเลยนะฮะ นี่นะฮะความเร็วตอนนี้หนึ่งพันแปดร้อย พี หกสิบ อะไรนี่ฮะแล้วก็ รีให้ท่านผู้ชมดูนะความเร็วโอ้โหให้ตายเถอะพระเจ้า เร็วจัดๆนะฮะ เอาง่ายๆนะครับสำหรับไปเล่นเกมนี่แบบสุดยอดเลยแบบสบายๆเลยแบบสิบเจ็ดเมกหรือว่า สิบสี่หรือว่าเอ้ยพูดผิดอีกแล้ว ประมาณสิบเจ็ดนะฮะปิงปิงน้อยมากเลยนะฮะถ้าไปเล่น Free Fire ลื่นวาง ice wall พิวนะฮะ ตั้ง ice wall สบายๆเลยนะเออ ก็ประมาณนี้แล้วนะฮะ ประมาณนี้แหละเออ ผมขอได้ไหมครับท่านผู้ชมอย่างหนึ่งผมจะทำผมจะทำแอปลงทุกวันเลยผมจะไปหาแอปเน็ตฟรีดีๆนะฮะ มาให้ท่านผู้ชมแจกทุกวันเลยฮะแต่ท่านผู้ชมขออย่างหนึ่งได้ไหม กดไลค์กดหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเท่านี้นะจบแล้วขออย่างเดียว มาดูหน่อยดูคลิปคลิปล่าสุดด้วยนะ Free Fire เออสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไม่มีอะไรมากจบแล้วไปแล้ว จุกรู